สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกันช่วงค่ำนะครับ อีกเช่นเคยกับวันเสาร์อาทิตย์เราจะอัปเดตกันช่วงค่ำนะครับ ตอนประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มโดยประมาณ วันนี้วันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆแล้วก็ ลุงป้านาอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มาเยี่ยมชม แล้วก็มาเลือกซื้อของกันที่หน้าร้านที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ย้ำอีกทีว่าเราเปิดทำการนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้มีของสวยๆ มาฝากพี่ๆ เช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ และก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมของสวยๆ กันครับ เรามาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกนะครับ กับงานสร้อยคอโซ่เพชรงานสวยมากๆเลยตัวเรือนก็จะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 51.92 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 15.90 กะรัตเลยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นเพชร 70 เม็ดรวม 4.90 กะรัต แล้วก็เพชรอีก 560 เม็ดรวม 11 กะรัต หน้ากว้างของตัวโซ่เนี่ยอยู่ที่ 0.7 เซนติเมตร ความยาวสูงสุด 27.3 นิ้วประกอบได้นะครับ สามารถถอดประกอบเป็นสร้อยคอได้ในหลาย ๆ ระดับอาทิเช่น 16 นิ้ว 21.5 นิ้ว แล้วก็ 26.5 นิ้ว ราคาขายสุดคุ้มเพียง 299,500 บาท ทำไมถึงปรับได้หลายระดับอย่างที่ต้นโชว์พี่ๆเห็นว่าเป็นงานกลสามารถถอดได้มาเป็น 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ พี่ๆสามารถ เลือกนะครับประกอบกันแล้วก็เลือก ความยาวของพี่ๆที่ต้องการได้สนุกนะครับกับการแต่งตัว แต่พี่ๆจะต้องมั่นใจนะครับว่าเป็นคนประกอบอะไรพวกนี้เก่งนะครับ เพราะว่าถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยมันต้องแบบหาชิ้นที่แบบพอดีนะครับ ถึงจะประกอบเข้ากันได้ สวยแล้วก็พอดีได้ระดับที่สวยงาม พี่ๆสามารถที่จะเลือกใส่เป็นเส้นยาวๆ ต้นแนะนำว่าใส่เป็นเส้นยาวๆเลยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันดูดีแล้วก็แค่สร้อยคอโซ่เส้นเดียวเนี่ยจบเลยทำให้ทุกการแต่งตัวของพี่เนี่ยดูแพงแล้วก็ดูมีคลาสมากๆ สามารถที่จะใช้นะครับทั้งการทำงานในระดับผู้บริหารงานใส่สร้อยคอโซ่เพชรดูดี หรือว่าใช้ออกงานสำคัญๆนะฮะ เป็นประธานในงานสำคัญหรือว่าต้องออกงานที่ดูหรูหราสร้อยคอเส้นนี้จบเลยครับ ใส่แล้วดูดีใส่ง่ายด้วย ถ้าใส่แบบเส้นยาวๆก็สวมหัวได้ครับ ความคุ้มเนี่ยอยู่ที่ ตัวชิ้นงานประดับด้วยเพชรหลายเม็ดนะครับ เป็นหลายร้อยเม็ดเลย แล้วก็เพชรขาวเล่นไฟดีข้างใน ตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้นะครับ เพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 15.90 กะรัตนะฮะ น้ำหนักโซ่เนี่ย น้ำหนักทองรวม 51.92 กรัม ส่งต่อให้พี่คุ้มมากๆ แล้วก็ถูกมากๆเลย อยากจะบอกว่าราคา 299,500 บาทเนี่ย เหมือนราคาเพชรเลยนะครับ แค่ค่าเพชรก็ไม่ได้แล้ว ตัวเรือนทอง 51.92 กรัม เหมือนแถมไปเลย คุ้มไหมครับ ถ้าคุ้มแล้วก็รีบกด CF กดจองเข้ามาได้เลย ชิ้นงานแบบนี้นานๆได้มาทีอย่างที่ต้นบอกนะครับว่าเขาจะประกอบไปด้วย 5 ชิ้นส่วนด้วยกันนะฮะ โดยที่ 5 ชิ้นส่วนเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกทั้งตัว ล็อกด้านข้างแล้วก็ตัวล็อกด้านล่างเนี่ยพี่ๆได้ชิ้นงานไปก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเราได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานน่ารักน่ารักกับแหวนตะกร้าโอปอลนะครับ งานเก่าตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองเคน้ำหนักรวม 4.68 กรัม ประดับด้วยโอปอลเอธิโอเปียนะครับ หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ 1.6 คูณ 1.6 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขายส่งต่อเพียง 8,950 บาท ชิ้นงานสวยมากๆ แล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้วเลย มีความน่ารักเนี่ยจัดเต็มตะกร้ามาให้กับพี่ๆเลยนะครับ ตัวชิ้นงานเขาจะดีไซน์ออกมาแฝงด้วยความหมายที่ดี เขาจะใช้ตะกร้าเนี่ยใส่เป็นผลไม้นะครับ โดยที่ผลไม้เต็มตะกร้านั้นเขาจะเลือกใช้เป็นโอปอลเอธิโอเปีย แบบหวานๆนะครับนำมาฝัง เป็น ผลไม้ที่เต็มตะกร้าหมายถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เพิ่มพูนฮะมีกินมีใช้ตลอดความหมายดีเห็นไหมครับ พวกงานเก่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นที่ความหมายดีๆครับในการจัดทำเครื่องประดับแหวนแบบนี้ พี่ใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอนสามารถที่จะใช้นะครับ ใส่ได้ในทุกๆโอกาส ใส่เอาเคล็ดหรือว่าใส่เพิ่มความน่ารักให้กับตัวเราเองก็ได้ครับ เรามาต่อกันที่งานจิวเวลรี่นะคะแบบมีดีไซน์เป๊ะๆกันบ้างครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.74 กรัมประดับด้วยเพชรนะคะทั้งหมด 13 เม็ดรวมประมาณ 19 ตังค์หน้ากว้างของตัวแหวนเนี่ยอยู่ที่ 0.6 เซนติเมตรขนาดแหวน 62 ราคาขายส่งต่อ 16,500 บาท ก่อนอื่นเลยขอให้พี่ๆโปรดมั่นใจว่าใส่ขนาดนี้ได้พอดีนะครับ ย้ำอีกทีว่าขนาด 62 เพราะว่าแหวนแบบนี้ไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ ความดีงามของแหวนอยู่ที่ดีไซน์ครับ เขาจะทำเป็นแหวนพิรอดเพชรนะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยที่พี่ๆเห็นเป็นสีขาวนะฮะ เขาจะฝังเพชรตรงกลางแล้วก็ที่สำคัญวงแหวนสีขาวตรงนี้ สามารถที่จะหมุนรอบตัวเองได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ น่ารักนะฮะ เป็นงานแบบงานกลงานที่มีกลไกอะไรแบบนี้เราใส่เพื่อเพิ่มความเก๋ให้กับตัวเรา ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นงานมือสองที่ ผ่านมานะครับ อย่างสภาพดีมากๆ เพราะว่าต้นกับนิกจะ คัดนะครับ แต่ว่าของที่มีคุณภาพแล้วก็สภาพเนี่ยอยู่ ในรูปแบบที่เรียกได้ว่าเปิดกล่องมาแล้วก็พร้อมใช้ได้เลย ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีงานดีมากๆ กด CF มาได้เลยครับ เรามาเติมเต็มความน่ารักกันดีกว่าครับ ด้วย เข็มกลัดปูเพชรงานเก่าตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.08 กรัมประดับด้วยเพชรนะฮะ รวม 40 เม็ด น้ำหนักของเพชรเนี่ยประมาณ 50 ตังค์หน้ากว้างของตัวเข็มกลัดอยู่ที่ 2.1 คูณ 1.9 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 18,900 บาท น่ารักนะครับ ขนาดจะใหญ่กว่าเหรียญบาทนะครับ เล็กน้อย เห็นไหมครับ เทียบกับชุด ประมาณนี้นะครับ กลัดกับชุดแบบนี้ สามารถที่จะกลัดกับพวกแบบ ชุดสูทนะครับ หรือว่าชุดแจ็คเก็ตเนี่ยจะดูดีดูน่ารักมากๆเลย ตัวชิ้นงานเป็นงานกล นอกจากความน่ารักเหมือนปูจริงๆแล้วมีความน่ารักอีกประการก็คือ ตัวก้ามของปูเนี่ยขยับได้ เดี๋ยวต้นจะโชว์ให้พี่ๆดูนะครับ เรามาดูที่ด้านหลังกันก่อน ตัวเข็มกลัดมาในสภาพที่สมบูรณ์ นี่เห็นไหมครับ ขยับได้ที่ ก้ามปูนะฮะ เดี๋ยวเราพลิกมาที่ด้านหน้า อีกฝั่งหนึ่งของตัวก้ามปูก็ขยับได้เช่นเดียวกัน ส่วนเพชรที่ประดับก็ ขาวเล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้นะครับ เหมือนปูจริงๆเลย ขนาดปูแบบนี้น่าจะเหมือนปูลมนะครับ ดูดีดูน่ารัก น่าซื้อจริงๆครับ มาเพิ่มเติมนะครับ ความเก๋ให้กับตัวเรายามค่ำคืนกันดีกว่ากับแหวนเพชรแถว คั่นเพชรสีเขียวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 58.5% หรือ 14K น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 6.17 กรัมนะคะ ประดับด้วยเพชร รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 73 ตังค์แบ่งเป็นเพชรสีขาว 36 เม็ดรวม 51 ตังค์และก็ประดับด้วยเพชรสีเขียวอีก 29 เม็ดรวม 22 ตังค์หน้ากว้างแหวน 0.9 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54.5 ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 21,950 บาท รีบกด CF กดจองมารัวๆได้เลย เป็นงานจิวเวลรี่งานนอกงานต่างประเทศนะครับ ดีไซน์เก๋มากๆ เขาจะดีไซน์นะครับ เน้นลวดลายแบบเรียบๆ แต่ดูดีโดยใช้เพชรสีขาวกับเพชรสีเขียว โดยที่เพชร ขาวเนี่ยจะขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ ส่วนเพชรเขียวเม็ดเล็กๆ ก็เล่นไฟวิบวับดีครับ มาในรูปแบบที่สมบูรณ์ ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็ พร้อมใช้มากๆเลยไม่บุบบี้นะครับ ดูก้านแหวนหนาไม่บางแล้วก็ตัวเรือนแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้เลยครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์เก๋ๆนะครับ เน้นที่ดีไซน์โดยที่สามารถที่จะใช้งานเนี่ยได้ในทุกๆวันในราคาที่ไม่แพง วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่ากด CF มาจริงๆครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่าครับ กับแหวนงานพลอยกันบ้างกับแหวนทับทิมพม่านะครับ เรือนมาคีงานเก่าตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 5.66 กรัมประดับด้วยทับทิมพม่าเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนหน้ากว้างแหวน 1.9 คูณ 1.2 เซนติเมตรขนาดแหวน 51 ราคาขายส่งต่อเพียง 13,950 บาท กด CF มาได้เลยสำหรับพี่ๆที่ชอบงานแหวนวงเล็กๆ น่ารักน่ารักเน้นที่ความสวยงามและความหวานของสีพลอยนะครับ ตัวพลอยเนี่ยโดดเด่นมากๆนะฮะเป็นทับทิมพม่านะครับที่สวยงามเป็นสีชมพูเหมือนสีนมเย็นเลย สีหวานฉ่ำมากๆเลย ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบนี้นะครับ ยิ่งขับแล้วก็ตัดสีกันได้อย่างลงตัว เป็นแหวนวงเล็ก แต่มีคุณภาพตรงที่ก้านแหวนเขาจัดหนาไม่บาง แล้วก็ตัวแหวนเนี่ย รับกันได้อย่างพอดีนะครับ งานดีมีคุณภาพแบบนี้ และเป็นงานเก่าแท้ๆ สามารถที่จะใช้เป็นแหวนใส่ติดนิ้วได้เลย ย้ำอีกทีขนาดแหวน 51 นะครับ กด CF กดจองมาเลยครับ สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาซื้อแหวนเพชรลูกโลกนะครับวงนี้ห้ามพลาดเลยต้นบอกเลยว่าสวยแล้วก็ราคาถูกด้วยตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 9K น้ำหนักรวม 7.02 กรัมประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 58 ตังค์นะครับแบ่งเป็นเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน 8 เม็ดรวมประมาณ 24 ตังค์นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกุหลาบย่อยนะครับอีก 17 เม็ดรวมประมาณ 34 ตังค์หน้ากว้าง 1.7 คูณ 1.6 เซนติเมตรขนาดแหวน 59.5 ราคาขายส่งต่อเพียง 16,950 บาทดีงามมากๆรีบกด CF เข้ามารัวๆก่อนได้เลยฮะชิ้นงานสวยแล้วก็โดดเด่นเห็นแล้วสะดุดตานะครับเป็นแหวนที่เห็นครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกว่าสะดุดตาเป็นแหวนเรือนพุ่มจะทำเป็นดอกบัวเหมือนบัวหลวงเลยนะครับแล้วก็ ใช้เพชรเนี่ย โดยเฉพาะเพชรลูกโลกเป็นเม็ดๆเล่นไฟดีแล้วก็เพชรกุหลาบที่ประดับถึงจะเป็นเพชรกุหลาบเม็ดเล็กๆแต่ก็เล่นไฟใช่ย่อยเลยนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยไม่บอดเล่นไฟเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็อยู่ในสภาพที่สวยงามก้านแหวนหนาไม่บางตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์เรือนเป็นพุ่มดอกบัวแบบนี้ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วใส่แล้วทำให้นิ้วเราดูน่ามอง ราคาน่าซื้ออีกต่างหากรีบกดสั่งซื้อกด CF เข้ามาได้เลยนะครับ เรามากันที่งานสร้อยข้อมือกันบ้างครับกับงานสร้อยข้อมือเพชรซีกนะครับงานเก่าตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 12.01 กรัมประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับหน้ากว้างนะครับช่วงกว้างสุดที่เป็นตัว ข้าวหลามตัดตรงกลางนะครับจะหน้ากว้างประมาณ 1.8 เซนติเมตรความยาวสร้อยอยู่ที่ 18.8 เซนติเมตรราคาขายส่งต่อเพียง 28,500 บาทใส่ขึ้นมือต้นนะครับข้อมือต้นยังเห็นชัดแล้วก็ดูเต็มแบบนี้เลยชิ้นงานสวยแปลกตาเป็นงานแบบประยุกต์นะครับ รูปทรงแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นปกติเราจะเห็นแบบเรียบๆก็คือเช่นเป็นข้อมือแบบจั่นนะครับหรือว่าเป็นข้อมือเพชรแถวแบบธรรมดาโดยทั่วไป ชิ้นนี้มีความพิเศษโดยที่ตรงกลางเขาจะใช้นะครับเรือนมาคีเนี่ย เป็นจุดที่อยู่ตรงกลางเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับชิ้นงานสร้อยข้อมือแบบนี้ใส่ติดข้อมือได้เลยใส่กับชุดอะไรก็โดดเด่นโดยเฉพาะชุดผ้าไหมหรือว่าชุดที่เราต้องการแสดงถึงความเป็นไทยนะครับงานแบบนี้ดูดีอย่างที่สุด เรามาดูที่ประกายของเพชรซี่ประกอบไปด้วยนะครับเพชรซี่แบบรองซับเล่นไฟวิบวับเหมือนดวงดาวยามค่ำคืนเลยครับทำให้เราเคลิ้มและก็มองอย่างไม่รู้จักจบสิ้นกด CF มาได้เลยครับ เรามาเพิ่มเติมนะครับ แต่งแต้มความน่ารักกันอีกสักวงหนึ่งนะครับ กับแหวนไพลินซีลอนแถวเรือนทองงานเก่า ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% นะครับ น้ำหนักรวม 3.32 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินซีลอนเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนหน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ 0.5 คูณ 1.7 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50 ราคาขายส่งต่อเพียง 8,950 บาท กด CF กดจองมาก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นแหวนวงเล็กนะครับ ขนาดของแหวน 50 เล็กแต่ว่ามีคุณภาพเช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวเรือนของเขาแน่นหนา ก้านแหวนไม่บางนะครับ แล้วก็ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นแล้วก็ลวดลายที่สวยงามมากๆ จุดโดดเด่นของเขาเนี่ยนอกจากตัวเรือนที่จะทำ แบบสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะทำขึ้นเรือนเป็นรูปใบไม้ขึ้นมานะครับ เป็นช่อ จุดเด่นที่2ก็คือตัวไพลินฮะ เขาจะเป็นไพลินซีลอน สีฟ้าคราม สีแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นนะครับ มันทำให้เรารู้สึกสดใส ทำให้เรารู้สึกชื่นบาน มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเราดูประกายของพลอยทั้ง 3 เม็ดนี้ กด CF มาเลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนเพชรประกบข้าวหลามตัดกันบ้างครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 5.95 กรัมประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 99 ตังค์ แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ 9 เม็ด รวม 63 ตังค์ ตกเม็ดละ 7 ตังค์เลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก 18 เม็ด รวม 36 ตังค์ หน้ากว้างแหวนเนี่ยอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.5 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขายส่งต่อสุดคุ้ม 29,500 บาท แน่นหนาแข็งแรงและก็ไฟดีนะครับ คือคำนิยามของแหวนวงนี้จริงๆ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะ ใช้เพชรเม็ดใหญ่เม็ดละประมาณ 7 ตังค์นะครับ มาประกบที่ตรงกลาง เป็นรูปแบบข้าวหลามตัดตรงกลางนะครับ ตัวเพชรขาวเล่นไฟดี ข้างในก็ ตำหนิน้อยนะครับ สะอาดใช้ได้เลย ส่วนเพชรบริวารนะครับ ที่เป็นเม็ดย่อยๆเนี่ยก็เล่นไฟเช่นเดียวกัน งานดีครับ เพชรไม่บอดแล้วก็อยู่ บนเรือนทองที่ สภาพดี ก้านแหวนหนาไม่บางไม่บุบบี้ ตัวเรือนพร้อมใช้มากๆ ถ้าพี่ๆชอบซื้องานพวกงานเพชรในราคาที่ไม่แพงและได้เพชรเม็ดใหญ่ๆ เน้นที่ความไฟดี วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่พี่ๆห้ามพลาดเลย ไฟดีจริงๆ แล้วก็ใส่แล้วดูเต็มหน้านิ้วกด CF มาเลยครับ มาต่อกันที่งานข้อมือพลอยแถวหลากสีเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 14.93 กรัมประดับด้วย เขียวส่องจันทร์เผาเก่า Black Star ไทยดิบ ทับทิมพม่าเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนอกจากนี้ยังประดับด้วยพลอยแท้หลากสีชนิดอื่นๆด้วยนะครับ หน้ากว้างสร้อยอยู่ที่ 0.8 เซนติเมตร ความยาว 17.0 เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มเพียง 33,500 บาท งานดีจริงๆ ใส่ขึ้นข้อมือต้นก็ดูเห็นชัด งานแบบนี้เป็นงานเก่าที่ใช้ทองเยอะแน่นหนามากๆครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะดีไซน์แบบเรียบๆแต่ดูดีแล้วก็มีอะไรด้วยการใช้พลอยหลังเบี้ยนะครับ หลากสีหลากชนิดมาจัดเรียง แต่ละพลอยเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นแล้วก็สีสันที่แตกต่างกัน มาในตัวเรือนทองที่สวยงามมากๆเลย ตัวสายสร้อยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ สายสร้อยเขาจะทำเป็นลายช่อมะกอก เป็นลายใบมะกอกนะครับ ซึ่งหมายถึง ชัยชนะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ อย่างที่ต้นบอกครับว่างานเก่าเขาจะเน้นที่ความหมายในการดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยจะต้องความหมายที่ดีนำมาก่อนเลยสร้อยเส้นข้อมือเส้นนี้พี่ๆสามารถที่จะใช้นะครับใส่ติดข้อมือได้ไม่เกี่ยวเสื้อผ้า ตัวตะขอนะครับ เขาจะค่อนข้างที่จะยืดตัวตะขอเนี่ยให้ยาวสุดๆ เพื่อที่ว่าจะได้ความยาว 17 เซนติเมตร ชิ้นงานสวยแล้วก็สมบูรณ์ดีครับ มาต่อกันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้กับแหวนไพลินประดับเพชรนะครับ งานสวยเป็นงานแบบแหวนเจ้าหญิงที่น่าซื้อมากๆเลย ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรือนแพลทินัมนะครับ PT 900 น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 8.92 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินไทยเผาเก่า น้ำหนัก 2.13 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรกลมกับเพชรเหลี่ยมแทปเปอร์นะครับ รวมทั้งวงในอยู่ที่ 49 ตังค์ หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ 1.6 คูณ 1.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขายสุดคุ้ม 29,950 บาท วงนี้เป็นงานจิวเวลรี่งานต่างประเทศนะครับที่สวยงามแล้วก็เด่นสะดุดตามากๆด้วยอัญมณีด้านบนก็คือไพลินไทย ไพลินไทยเม็ดนี้สวยนะครับ 2.13 กะรัตได้ไพลินสีสวยมีออร่าสว่างนะครับ ก็คือเป็นไพลินที่สีไม่มืดเป็นสีสว่างแล้วก็ อยู่บนตัวเรือนแบบเรียบๆหรูๆครับ โดยที่เขาจะใช้เพชรกลมกับเพชรเหลี่ยมแทปเปอร์นะครับ สลับไล่เรียงกันฝังเนี่ยละเอียดเน้นความแน่นนะครับในการฝัง แล้วก็เน้นที่ตัวพลอยอย่างแท้จริง ถ้าพี่ๆรักงานไพลิน แล้วก็กำลังมองหาซื้อไพลินสวยๆอยู่ไว้ใส่ติดนิ้ววงนี้ต้องรีบกด CF เข้ามาได้แล้วนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดสั่งซื้อกด CF กดจองกันเข้ามาทางไลน์ครับ ย้ำอีกทีว่าแคปรูปภาพแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย เพราะว่าต้นกับนิกจะได้ตอบพี่ๆนะครับ ได้อย่าง ทันแล้วก็รวดเร็ว พี่ๆท่านไหนที่ ต้องการสั่งซื้อชิ้นไหนนะครับ ย้ำอีกทีว่าโปรดมั่นใจว่าใส่ได้พอดีแล้วก็รักงานชิ้นนั้นต้องการรับน้องไปดูแลต่อจริงๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการปิดกั้นโอกาสให้กับพี่ๆท่านอื่นที่ต้องการรับน้องไปดูแลนะครับ ย้ำอีกทีว่าการอัปเดตสินค้าแบบนี้มีทุกวันหยุดวันเดียวคือวันอังคาร พรุ่งนี้พบกับการอัปเดตในช่วงบ่ายนะครับ เวลาดีๆของพวกเรากับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย